ถ้าลูกว่ามากก็บ่ได้นี่ปานนี้นอนนี่ปานนี้
บอยอันนี้ได้นอนก็รู้เลยนี่เพราะลูกเราฝ่าวนอนแล้วยามตื่น
<laughs> มึงสะบัดแขน
ฝ่าวตื่นเลย ฝ่าวนอนเลย
บอกว่าอยากอ้วน
ฝ่าวนอนเลย
เมียวเอ้ยเมียวเมียว
บอดโนดนั่งมาสอบยามบิวบิวขึ้นนะครับ
ลูกนางปากเปรี้ยวเป็นหนักหนา
ไพ่หมูจากแนวโน้มขอนแก่นนั่นนะ
ไปบูจักมองจอดรถไม่ค่อยไปจอดเขาไปจอด
ร้องเรียกเมียวเมียว
จังไหนพี่โนด
ได้เบอร์ได้เบอร์แล้วล่ะได้เบอร์แล้วล่ะ
ได้เบอร์แล้วมันบ่
ได้เบอร์แล้ว
ก็บ่เป็นหยังแล้วโทรบอกพี่โนดโทรบอกเขาก็ได้ บุคคลแก่นไปรู้จักเรา
พรุ่งนี้ปอกุ้งเผาเด้อคอนเสิร์ตโตเกียวเต็มรูปแบบเต็มโชว์นะจ๊ะ ยี่สิบแปดนี้ฝากด้วยโตเกียวบันเทิงศิลป์รอติดตาม อี พี ที่ยี่สิบ ห้าเขากุ้มไปถ่าเลย
ต้องจองโต๊ะเหรอต้องจองโต๊ะไหมอะไร
พร้อมเขาเหรอ
อืม ซื้อตั๋วเข้าไปเหรอ
เวลาเขาใหญ่มากไม่ร้านเขาใหญ่มากร้านใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนใหญ่กว่าท้องแดง
ไง
ต้องจองโต๊ะทั้งสิ้นเหรอ
ขอนแก่น ใหญ่กว่าท้องแดงขอนแก่นเนาะ
ไงอยู่
ซ้ำท้องแดงขอนแก่นสองอัน
ไม่ต้องจองโต๊ะหรืออะไรไม่เข้าใจ
เออ
ใครเข้าไปดูหมายหมายถึงอะไรต้องจองโต๊ะเข้าไปดูเหรอ
ต้องจองถ้าอยากได้ที่ดี
ลองให้ทีมแดน
ไปซื้อโต๊ะเขานั่นแหละจบได้ดูก็ได้ดู
เปิดเหมือนดนตรี นิวคันที่น่าจะมัน
เขาคุยกันแห้งไปนี่กู
ไม่มันจะแบบเขาจะชอบกับท่านนี่แหละ ท่านี่เขาจะรับท่านี้แหละ ท่าประจำเพิ่น มันขึ้นกับท่านี้ โตเกียวอยู่นานๆได้ไหมเดี๋ยวก็มาอีกมาเรื่อยๆ
ๆกำลังลึงคือสิได้กลับล่ะ
โตเกียวกินนมอีกแล้ว
มันคือเบิ่งเลย
รอเนี่ย ยี่สิบแปดนี้เปิดฤดูกาลโตเกียวบันเทิงศิลป์ในรูปแบบไหนต้องรอติดตามแต่ยิ่งใหญ่อลังการมากแดนเซอร์เกือบร้อย
ซื้อไว้ด้วย
แดนเซอร์เกือบร้อยคิดดูเวทีนั่งร้านสิบสองห้องจบ เวทีนั่งร้านสิบสองห้องจบสิบสองห้องคือยาวมาก ลึกแบบ
ซีซัน
สิบ สี่ชั้นน่ะสี่ชั้นใหญ่อ่ะแล้วก็มี ที่เดินมาข้างหน้าอีก
ไม่เข้าใจ
แคทวอล์ก
เออ
ยี่แปดนี้โตเกียวบันเทิงศิลป์เปิดฤดูกาล
เอาเขาไม่ได้ปิดจักเทื่อ
แม่ค้าเข้ามาหลายแห้งวะ
เขาก็บ่ได้ปิดจักเทื่อบ่แม่นบ่
เอาอันนั้นอันนั้นมันโตเกียวมิวสิกอันนี้โตเกียว
หมอลำใหญ่
มันนี่มาลำใหญ่คนละอันเด้
เราเปิดมันนี่
บอดบีคือผอมลงหาแถกแต่ลดหุ่นอยู่จ้า
ต้องเปิดได้บัด ลำเลียงตัวก่อนได้บัด
ลำเรื่องต่อกร ทำนองขอนแก่นลา
ทุกคนมักล่ำบ่เนี่ย
ลำเลียงหมาคาบสิ้น
เราว่ามาช่วยเลี้ยงลูกคอย
เสนอนิทานในท้องเรียง หมาคาบสิ้น
แต่ลูกเราก็สองคนแล้วจะไม่รอซอยลูกใครเลยพี่น้องเอ้ย บอดโนนนะลูกเราสองแล้ว
ลูกสอง
แล้วบอกใครจะเลี้ยงดอกพี่เลี้ยงแล้วแล้วบอกใครจะเลี้ยงดอกพี่เลี้ยงแล้วเลี้ยง
พี่สี่ พี่เลี้ยงหาคน
พี่เลี้ยงหาคนพุ่นน่ะ
<coughs> แม่บ้านอีกหนึ่ง
มื่อนี้มื่อนี้ลูกแล้วก็ไปส่งแล้วมาหาใคร <laughs>
พาไปเลี้ยงเขา
บ่ไปส่งลูกบ่ไปรับฮอดลูกโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย บิ๊กบิ๊กถ้าบิ๊กบ่อยู่น่ะบ่ได้มาไกลแถวนี้จักเทื่อเด้
บ่มาสิไกลเนาะ
แล้วบ่มาจักเทื่อเด้
ซื้อบัตรแจก เอฟ ซี พี่น้องก่อนนะเอาสั่นว้าวเลดี้พรทิพย์สวีเดนแฟนเพจ คุณเลดี้พรทิพย์สวีเดนแฟนเพจขอสิเปิดฤดูกาลได้วันที่แปดนี่ วงข่อยใหญ่กับวงอีสานนครศิลป์ผู้ใดของบอตัวบ่ได้เครื่องวงข่อยเด จะต้องติดตาม อืมอีสานนครศิลป์มาอลังการแล้วเจอโตเกียวเทิงศิลป์ไปนี่เว้ย หาชุดเพชรพันได้อยู่สิใส่ชุดเพชรไปกลุ่มปิดแล้วกัน
ไม่สนใจไม่สนใจ
จาก จากแดนเซอร์เกือบร้อยจ้า โตเกียวเทิงศิลป์แดนเซอร์เกือบร้อยเต็มเวทีเลยขนนกมาจากญี่ปุ่น ขนไก่สนดอกไม่ขนนกขนนกหรือขนไก่สรุปพี่ในตัดต้องมาพร้อมในโตเกียวจะได้พร้อมหน้ากันต้องดูน้องด้วยเพราะน้องไปโรงเรียนไปแล้วลูกไปแล้ว
ไกล
แล้วก็จะมาเตะขากล่องข่อยเด้อเจ้าก็ผิวขาวถือว่าขาวอยู่เด้ ถือว่าหน้าขาวอยู่
เขา ขาวไม่ได้มาเด็กน้อย
เออโตเกียว